ขอจเจริญพรยิโยมท่านทั้งหลายเมืันนี้จะได้นำอารักธรรมขององค์สมเด็จพระสมรัรรมสมาสัรรมพุทธเจ้าในหัวข้อที่ว่าสุขของคารวะท่านทั้งหลายรักคารวะสถธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฝางเอาไว้นะั้นมีอยู่สีประกาศหนึ่งอัติสุขหมายถึงสุขที่เกิดจากการมีทรัพย์ดังคำที่ว่าเงินมีเขาก็นับว่าเป็นน้องทองมีเขาก็นับว่าเป็นพี่คำนี้แสดงให้เห็น อำนาจของรับเพราะรับนั้นสามารถที่จะเฮ็ดให้สิ่งที่ว่ายากๆให้เป็นสิ่งที่ง่ายใดโดยเฉพาะความภาคภูมิใจในรั์ที่ตนเองสามารถหามาได้ด้วยกำลังแหงกายกำลังแหงใจด้วยสติปัญญาความสามารถของตนเอง 2. โภคสุขหมายถึงสุขที่เกิดจากการใช้ใจสัง่งท่านทั้งหลายเมื่อเรามีทรัพย์แล้วเราก็ควรที่ใช้ใจไปนในทางที่ถูกตอ้องควรที่ใช้ใจไปนในทางที่เป็นประโยชน์บพราว่าจะเป็นประโยชน์ของตนเองก็ตามเป็นประโยชน์ของคนอื่นก็ตามข้อที่ควรระวัง และจำเป็นที่สุดนั้นคือญาเสียเกินได้่าไซเกินมีเพราะมันจะเปลี่ยนจากความสุขจะมาเป็นความทุกข์ไดในภายหลัง 3. อนันาสุขหมายถึงสุขที่เกิดจากความบอกเป็นนี้แน่นอนว่าคนที่เป็นน,นี้นั้นบกเคยมีความสุขดังคํา สุภาษิตที่วา่าอินาธานังทุกขังโลกิการเป็นนี่นั้นเป็นทุกข์ที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นทานทั้งหลายอยากพยายามที่จะก่อหนี้ดืงมสิ่งคนอื่นมาใส่ในสิ่งที่บกป็นโยน์มาใส่ในสิ่งที่โบเกิดผลมาใส่ฟุ่มเฟื่อยนอกจากนั้น ทรับนี้ยังเป็นเปรียบเสมือนดาบสองคมสามารถเฮ็ดให้ผู้ที่เป็นมิตรกลายเป็นศัตรูได้ดังคำที่ว่าทรัพย์เป็นมิตรเมื่อกู้เป็นศัตรูเมื่อทวง 4. อนาวัสสุขหมายถึงสุขที่เกิดจากการประกอบอาชซีพที่สุจริตในการดำเนินชีวิต ในทางที่ชอบทำท่านทั้งหลายแน่นอนว่าการดำเนินชีวิตของเฮานั้นถ้าว่าประกอบในสิ่งที่สุจริตในทางที่สอบทำนั้นย่อมนำมาซึ่งความสุขแต่กลงกันข้ามถ้าว่าการดำเนินชีวิตของเฮา,ใน,าในทางที่บอสุจริตในทางที่บสอบธอบทำย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ พราะฉะนั้นแล้วเราท่านทั้งหลายควรที่จะดาเนินชีวิตของตนนั้นหรือว่าในการประกอบอาซีพของตนนั้นไปในทางที่สุจริตนอกจากนั้นการประกอบอาซีพในทางทุจริตใ,ในทางที่วอสอบทํานั้นย่อมนำมาซึ่งความทุกข์แม้ในครั้งที่เราหลับตาขอจเจริญพร